เซนยูกล่าวด้วยรอยยิ้ม ผู้สื่อสาร Soul Guide เป็นรูปแบบมาตรฐานของสมาคมของเราและเป็นประโยชน์ของสมาคมด้วย ช่างตีเหล็กทุกคนมีมันสำหรับแหวนนี้ประธานขอให้ฉันมอบมันให้กับคุณ บอกว่าให้ยืมชั่วคราว มีพื้นที่เก็บของ10 ลูกบาศก์เมตรและสะดวกกว่าเมื่อคุณส่งมอบงานไม่เช่นนั้นคุณจะนำงานโลหะเหล่านั้นมาได้อย่างไร และประโยชน์ แต่แหวนเก็บของนี้ล้ำค่าเกินไปทาง WU ลิงไม่สามารถคำนวณมูลค่าของที่จัดเก็บ10 ลูกบาศก์เมตรได้ เซนยูผลักสองสิ่งนี้ไว้ในมือของเขา เอาไปเถิดทำงานให้มากกว่านี้เพื่อสมาคมสมาคมได้มอบแหวนเก็บของนี้ให้คุณล่วงหน้า มันเป็นประโยชน์ของช่างตีเหล็กระดับ 4 ประธานกล่าวว่าฉันเชื่อว่าในอนาคตคุณจะสามารถเป็นช่างตีเหล็กระดับ 4 ได้ อย่าทำให้เราผิดหวัง ทาง WU ลิงก้าวถอยหลังและโค้งคำนับเซนยู ขอบคุณมาสเตอร์เซนและขอบคุณประธานาธิบดี เซนยูช่วยเขาขึ้นแตะหัวของเขาและยิ้ม แม้ว่าฉันจะไม่ใช่ครูของคุณแต่ฉันยังมีภาระหน้าที่ที่จะเตือนคุณ ทุกวิถีทางมีเป้าหมายเดียวกันแม้ว่าการพัฒนาของเวลาพลังวิญญาณคือไม่ได้อยู่ในทุกอุตสาหกรรมอีกต่อไป รากฐานที่มีบทบาทชี้ขาดคนธรรมดาจำนวนมากสามารถทำงานที่ก่อนหน้านี้ต้องการ Soul Master ให้เสร็จได้อย่างไรก็ตามไม่ว่าคุณต้องการที่จะไปถึงจุดสูงสุดในอุตสาหกรรมใดๆคุณต้องประสบความสำเร็จในการเพาะปลูกพลังวิญญาณอย่าเสียการศึกษาของคุณ ใช่ทาง WU ลิงพยักหน้าอย่างจริงจังความฝันเดิมของเขาคือการเป็น Soul Master ที่ทรงพลัง แม้ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะพัฒนามากขึ้นในแง่ของการตีเหล็กแต่เขาไม่เคยคิดที่จะละทิ้งอาชีพปรมาจารย์วิญญาณ จนกระทั่งเขาออกจากสมาคมช่างตีเหล็กทาง WU ลิงยังคงรู้สึกเหมือนอยู่ในความฝัน คุณมีนักสื่อสารคู่มือจิตวิญญาณหรือไม่ นอกจากนี้สมาคมค่าโทรจะได้รับเงินคืน ในเครื่องสื่อสารของเขาหมายเลขการสื่อสารแนะนำจิตวิญญาณของเซนยูได้รับการบันทึกแล้ว ดูแหวนเก็บของบนนิ้วนางของมือขวา มีพื้นที่เก็บของ10 ลูกบาศก์เมตร มูลค่ามันประเมินค่าไม่ได้ฉันเกรงว่ามันจะไม่มีค่าน้อยกว่าวิญญาณอายุ100 ปี สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือแม้ว่าแหวนนี้จะเป็นประโยชน์ต่อสมาคม แต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่ปรมาจารย์การตีขึ้นรูประดับสี่จะได้รับ มูเชนเต้อนุมัติแหวนนี้ให้เขาเห็นได้ชัดว่าให้ความสำคัญกับการลงทุนในเด็กคนนี้ที่มีศักยภาพสูงในอนาคต ประโยชน์ของสมาคมดีจริง เฮทาง WU ลิงนึกขึ้นได้ว่าเขายังมีบางอย่างที่ต้องทำ เขาไม่เพียงแต่เป็นช่างตีเหล็กเท่านั้น แต่ยังเป็นปรมาจารย์วิญญาณด้วย เมื่อลงทะเบียนกับ Soul Master Association ที่ระดับปัจจุบันเขายังคงได้รับเงินช่วยเหลือรายเดือนจำนวน 1,000 เหรียญสหรัฐ หลังจากสอบถามเรื่องนี้แล้วสมาคม Spirit Master ก็อยู่ไม่ไกลจากที่นี่และก่อนที่มันจะสายเกินไปเขาก็รีบวิ่งออกไป เมื่อเทียบกับสมาคม Blacksmith Association ขนาดของ Spirit Master Association จะใกล้เคียงกันในฐานะที่เป็น Spirit Master แบบแหวนเดียวเขาสามารถเข้าไปที่ชั้นหนึ่งของ Spirit Master Association ได้เท่านั้นโดยแสดงแหวน Spirit เขาลงทะเบียนและได้รับเงินจำนวน 1,000 เหรียญสหพันธรัฐเหรียญ ประสบการณ์ในสมาคม Soul Master นั้นแย่กว่าใน Blacksmith Association มากแต่ไม่มีใครที่นี่จะสนใจผู้ชายตัวเล็กๆที่มีวิญญาณเพียง10 ปี อย่างไรก็ตามถังหอวู่หลิงยังคงมีความสุขมากและการเก็บเกี่ยวที่ออกมาในคืนนี้ก็ไม่ใช่เรื่องเล็กจริงๆย้อนกลับไปที่หอพักยุนเซียวโจฉางซี่และซี่ซี่กำลังนั่งสมาธิอยู่เขายังปีนขึ้นไปบนเตียงอย่างเงียบๆและเริ่มนั่งสมาธิตามเทคนิคการทำสมาธิที่ WU จังคองสอนในวันนี้ ครูหอวู่บอกว่าเขาและซี่ซี่จะเริ่มการฝึกพิเศษในวันพรุ่งนี้และเขาไม่รู้ว่าเขาจะใช้วิธีใด พลังวิญญาณทำงานในร่างกายในลักษณะที่ซับซ้อนมากขึ้นในไม่ช้าทาง WU ลินเข้าสู่สภาวะการทำสมาธิและพลังวิญญาณที่อ่อนแอก็เดินผ่านเส้นเมริเดียนและรวบรวมทีละน้อย เช้าตรู่เมื่อทาง WU ลินเสร็จสิ้นการทำสมาธิเขารู้สึกประหลาดใจที่พบว่าซี่ซี่ตรงกันข้ามหายไปข้างนอกสว่างแล้วและนี่เป็นครั้งแรกที่การทำสมาธิผ่านเทคนิคการทำสมาธิแบบใหม่แต่ฉันตื่นสายกว่าปกติ ลุกจากเตียงเร็วแล้ววิ่งไปล้างตัวสำหรับเขาแล้วการกินถือเป็นหนึ่งในสิ่งสำคัญที่สุดของวัน ทาง WU ลิงวิ่งไปที่ประตูหอพักอย่างตื่นเต้นก่อนที่เขาจะไปถึงประตูเขาเห็นกลุ่มนักเรียนอาวุโสยืนอยู่ที่นั่นมองไปรอบๆราวกับว่าพวกเขากำลังมองหาบางอย่าง เมื่อเขาเข้าไปใกล้เขาก็เห็นบุคคลที่คุ้นเคยท่ามกลางกลุ่มคน มูไซสวมชุดนักเรียนและผมสีบลอนด์ยาวของเธอถูกหวีเป็นหางม้าเด็กหญิงเติบโตเร็วเธอสูงกว่าถังหอวู่หลิงครึ่งหัวเธอผอมเพรียวแม้ว่าเธอจะยังไม่พัฒนาเต็มที่แต่เธอก็มีรสนิยมเหมือนผู้หญิงตัวเล็กๆอยู่แล้ว เมื่อทาง WU ลินเห็นเธอมูไซก็หันศีรษะและเห็นเขาอย่างรวดเร็ว เขานั่นเองเธอก็ยกมือขึ้นและชี้ไปที่ถังหอวู่หลิน ก่อนที่ทาง WU ลินจะตอบโต้เขาถูกล้อมรอบด้วยนักเรียนชายอาวุโส7หรือ8คนที่อยู่กับมูไซ คุณกำลังทำอะไรถังหอวู่หลินถามด้วยความสงสัย ข้ากำลังมองหาบางอย่างจากเจ้าเจ้าหนูมากับพวกเรานักเรียนชายร่างสูงที่หล่อเหลาพูดกับถังหอวู่หลินและมีหยินและหยางอยู่ในเสียงของเขา ถังหอวู่หลินกล่าวว่าเกิดอะไรขึ้นมาคุยกันที่นี่เขาเข้าใจอย่างคลุมเครือในใจว่านักเรียนอาวุโสเหล่านี้ที่มาสร้างปัญหาต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับมู่ซี มีนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งอยู่มากมายแต่กลับถูกขับไล่ด้วยสายตาดุดันของนักศึกษารุ่นพี่ แล้วแต่คุณนักเรียนชายร่างสูงยื่นมือออกมาและคว้าไหล่ของถังหอวู่หลิน ถังหอวู่หลินส่ายไหล่อย่างรุนแรงและความแข็งแกร่งนั้นเหนือกว่าคนรอบข้างทำให้นักเรียนชายร่างสูงเดินโซเซและเกือบจะล้มลง โดยไม่ต้องรอและโชคไม่ดีทาง W ลินลงมือทันทีหญ้าสีเงินสีฟ้าก็พุ่งออกมาจากฝ่ามือของเขาพันกับนักเรียนชายอาวุโสที่อยู่รอบๆแทบจะในทันทีตัวเขาเองชนเข้ากับชายที่เขาสะบัดออกไปโดยตรง เมื่อเขาอยู่ในสถาบันการศึกษาระดับต้นไม่ว่าจะเป็นสำหรับนาเออหรือตัวเขาเองเขาต่อสู้อย่างหนักฝั่งตรงข้ามมีคนเยอะและถ้าเขาไม่ตีอีกฝ่ายด้วยความประหลาดใจเขาจะไม่มีโอกาสเลยนี่คือสถานศึกษาตราบใดที่มันเร่งรีบมันจะไม่เป็นปัญหา เห็นได้ชัดว่านักเรียนรุ่นพี่เหล่านี้ไม่ได้คาดหวังว่าถังหอวู่หลิงจะกล้าทำเช่นนี้เมื่อมีผู้คนมากมายอยู่ข้างเขาและเขาตั้งใจแน่วแน่ว่าเขาถูกหญ้าสีฟ้าสีเงินพัวพันอยู่ครู่หนึ่ง ทันทีที่นักเรียนชายที่อยู่ข้างหน้าพูดถึงพลังวิญญาณของเขาทาง W ลิงก็ชนเขาแล้ว ปังนักเรียนชายร่างสูงถูกกระแทกขึ้นไปในอากาศและถังหอวู่หลิงก็ก้าวออกมากำลังจะแหกออกมาจากที่ล้อมแน่น ในขณะนี้ร่างหนึ่งได้ปิดกั้นอย่างเงียบๆต่อหน้าเขาและจากนั้นก็มีแสงพราวปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาของทาง W ลิน ด้วยแสงสว่างจ้าที่ส่องมาที่เขาทาง W ลินเพียงรู้สึกราวกับว่าร่างกายของเขากำลังจะลุกไหม้ความเร็วในการพุ่งไปข้างหน้าของเขาช้าลงอย่างกระทันหันและเขาได้ยินเพียงเสียงสูดอากาศเย็นๆเท่านั้นทันทีที่หน้าอกของเขาเจ็บเขาถูกเตะ การเตะตกลงไปในวงก่อนหน้าในเวลาเดียวกันเขาถูกเตะกลับเข้าไปในวงล้อมทาง W ลินรู้สึกว่าพลังวิญญาณของเขาลดลงอย่างกระทันหันเกือบจะในทันทีพลังวิญญาณระดับ10ของเขาถูกใช้ไปจนหมด ปาป๊าหญ้าสีเงินสีน้ำเงินแอร์ตกออกจากกันและนักเรียนรุ่นพี่ก็หลุดพ้นจากสิ่งกีดขวาง ดึงดูดผู้คนจำนวนมากในเวลาเดียวกันหญ้าเงินสีน้ำเงินของทาง W ลินแตกเป็นครั้งแรกภายใต้พลังวิญญาณของทาง W ลินที่เหนือกว่านั้นและผลข้างเคียงของ Blue Silver Grass ที่กลายพันธุ์ก็ปรากฏขึ้นและพลังวิญญาณก็หมดลง เจ้าหนูเจ้ากล้าดียังไงมาตีข้านักเรียนชายร่างสูงยกกำปั้นขึ้นทุบไปที่ใบหน้าของถังหอวู่หลิน หยุดมู่ซีตะโกนเสียงดังในที่สุดนักเรียนชายก็หยุดโกรธแต่เขาก็ยังผลักทาง W ลิน ในเวลานี้ทาง W ลินตระหนักได้ว่าแสงจ้าก่อนหน้านี้ถูกปลดปล่อยโดยมูไซแหวนวิญญาณอายุ100 ปีสีเหลืองลุกขึ้นจากใต้ฝ่าเท้าของเธอและมีวงแหวนวิญญาณมากถึง2 งวงเหนือศีรษะของเธอมีลูกบอลแสงสีเหลืองทองส่องแสงระยิบระยับราวกับดวงอาทิตย์และบนไหล่ซ้ายของเธอมีเปลวไฟสีแดงงอมส้มเล็กๆที่กำลังเต้นอยู่เล็กน้อยซึ่งดูเหมือนจะเป็นวิญญาณของเธอความร้อนลดลงแต่อุณหภูมิอากาศโดยรอบยังคงอุ่นขึ้นมาก นี่คือจิตวิญญาณการต่อสู้อะไรความรู้สึกที่ทรงพลังเช่นนี้นักเรียนรุ่นพี่คนอื่นๆเดินไปด้านข้างด้วยตัวเองและมูไซเดินช้าๆไปหาทาง W ลินแม้ว่าอุณหภูมิของจิตวิญญาณของเธอจะลดลง สองงวงเธอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่อยู่แล้วฉันชื่อมู่ซีตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ของแผนกกลางฉันต้องการที่จะแข่งขันกับคุณหากคุณวางแผนที่จะศึกษาต่อในสถาบันการศึกษาอย่าปฏิเสธมู่ซีพูดอย่างเย็นชา เธอเป็นผู้หญิงที่มีการแข่งขันสูงตั้งแต่เธอยังเป็นเด็ก ตาของทาง W ลินรีลงสิ่งที่เขาเกลียดที่สุดคือมีคนขู่เขาและบุคลิกที่ดื้อรั้นของเขาได้เปรียบอย่างรวดเร็ว ขณะที่เขากำลังจะพูดจู่ๆก็มีเสียงเย็นชาดังขึ้น ถ้าคุณจะรอดหยุดพูดเรื่องไร้สาระแล้วเอาไอ้พวกนี้ออกไปให้พ้นทาง ใบหน้าของมูไซเปลี่ยนไปเล็กน้อยร่างกายที่เรียวยาวของเธอก็กระชับขึ้นทันทีและความตื่นตระหนกแอวบเข้ามาในดวงตาของเธอคนอื่นๆไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เธอสัมผัสได้ถึงลมหายใจเย็นใจเย็นที่มาจากคอดูเหมือนว่าถ้าเธอขยับเล็กน้อยคอของเธอก็จะถูกตัดออก เธอไม่กล้าเคลื่อนไหวและเธอไม่กล้าแม้แต่จะปลดปล่อยวิญญาณของเธออีก ปล่อยพวกเขาทั้งหมดเสียงทุ้มดังขึ้นอีกครั้งใบหน้าที่ยื่นออกมาจากด้านข้างของมูไซใช่ไหมซี่ซี่ เขาเตี้ยกว่ามู่ซีมากและดูเหมือนว่าแขนข้างหนึ่งของเขาห้อยอยู่บนไหล่ของมู่ซีและอีกมือหนึ่งกำลังถือกริชมังกรแสงไว้ที่เอวของมู่ซี ไอ้สารเลวรู้ไหมว่ากำลังทำอะไรอยู่อดีตนักเรียนชายร่างสูงคำราม ซี่ซี่พูดอย่างเย็นชาความอดทนของฉันมีจำกัดถ้าคุณคิดว่าฉันไม่กล้าทำในสถาบันการศึกษาคุณก็ลองทำดูขณะที่เขาพูดกริชมังกรแสงของเขาออกแรงเล็กน้อยและมูไซก็รู้สึกเจ็บปวด ฮึ่มพวกเจ้าไปทั้งหมดมู่ซีตะโกนและนางสามารถสัมผัสได้ถึงเจตนาฆ่าที่อยู่ข้างหลังนางอย่างไรก็ตามนางเป็นเพียงเด็กอายุ 13 ปีและความกลัวก็ได้เปรียบอย่างรวดเร็ว นักเรียนรุ่นพี่ต้องแยกย้ายกันไปทันใดนั้นเสียงคำรามก็ดังขึ้นหยุด ซี่ซี่มึนงงและกริชมังกรแสงและกริชมังกรเงาที่มองไม่เห็นในมือของเขาหายไปพร้อมกันวินาทีถัดมาเขาถูกจับโดยร่างสูงราวกับนกอินทรีจับไก่ สำนักสอนมัธยมต้นบอกฉันทีเกิดอะไรขึ้นดินลองเฮนจีเอ็กเชอร์มองนักเรียนที่อยู่ข้างหน้าเขาด้วยใบหน้าบูดบึ้ง มู่ซีก้มศีรษะลงและกล่าวว่าฉันเพิ่งไปที่ถังหอวู่หลิงเพื่อแข่งขันในการตีเหล็ก ซี่ซี่เยาะเย้ยฉันนำคนขี้ขลาดมาปิดกั้นผู้คนในหอพักปีแรกของเรานั่นคือสิ่งที่รุ่นพี่ของคุณกำลังมองหา ลองเฮนจีเอ็กเชอร์จ้องไปที่เขาอย่างเย็นชานั่นเป็นเหตุผลที่คุณข่มขู่พี่สาวด้วยมีด ถ้าพวกเขาไม่หยุดคุณฆ่าเธอจริงๆเหรอซี่ซี่ขมวดคิ้วและกวาดไปรอบๆผู้อาวุโสที่ดูถูกเหยียดหยามนั่นอาจเป็นกรณี ลองเฮนจีเอ็กเชอร์หันไปหาทาง W ลินแล้วคุณละในฐานะผู้ริเริ่มคุณต้องการจะพูดอะไร ตาของทาง W ลินสงบแต่ดวงตาของเขามั่นคงมากตอนที่ฉันยังเป็นเด็กพ่อของฉันบอกฉันความจริงเช่นนั้นเมื่อฉันเข้ามหาวิทยาลัยครั้งแรกพ่อของฉันบอกฉันว่าถ้าฉันให้เขารู้ว่าฉันรังแกมากกว่าหนึ่งในโรงเรียนเพื่อนร่วมชั้นที่อายุน้อยกว่าของฉันจะสอนบทเรียนที่ยากแก่ฉันอย่างไรก็ตามหากเพื่อนร่วมชั้นที่แก่กว่าฉันรังแกฉันเขาจะตอบโต้โดยไม่ลังเลและเขาจะไม่มีวันตำหนิฉัน เมื่อมองดูเด็กที่อยู่ข้างหน้าเขา หลงหีงอสู้ก็ตระหนักว่าเขาซึ่งเป็นคณบดีด้านการศึกษามาหลายปี พูดอะไรไม่ออกบ้าง พูดดี ฉันไม่คิดว่านักเรียนของฉันทำอะไรผิด เสียงเย็นชาดังขึ้นประตูสำนักงานของสำนักงานสอนเปิดออก และหอวู่จางคงเดินเข้ามาด้วยใบหน้ามืดมน ลองเฮนจีเอ็กเชอร์ขมวดคิ้ว คุณ WU คุณลืมมารยาทพื้นฐานที่สุดในการเคาะประตูแล้วหรือยัง หอวู่จางคงพูดอย่างเย็นชา ขอโทษ กล้ามเนื้อใบหน้าของลองเฮนจีเอ็กเชอร์กระตุกเล็กน้อยผู้ชายคนนี้คำขอโทษนี้ไม่มีความจริงใจตอนที่เขาอยู่ในแผนกอาวุโสเขาทำให้หัวหน้าแผนกการสอนที่นั่นปวดหัวแล้ว เมื่อเขามาถึงที่นี่เขาได้สอนชั้นเรียนที่แย่ที่สุดแล้ว และเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลย แกล้งคนตัวเล็กกับตัวใหญ่คุณเก่งมาก อูจางกงกวาดสายตาไปทางนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ที่นำโดยมู่ซีอย่างเย็นชา ฉันจะไม่ทำกับตัวใหญ่แต่ถ้าคุณบอกให้ฉันรู้ที่เจ้ากล้ามายั่วเย้าลูกศิษย์ของข้าข้าจะทุบตีอาจารย์ใหญ่ของเจ้า หลงหีงอสู้พูดอย่างโกรธเคือง อาจารย์หอวู่โปรดเคารพตัวเองด้วย หอวู่จางคงพูดอย่างเย็นชา ถ้าคุณสามารถทุบตีฉันฉันจะเคารพตัวเอง หลังจากพูดแล้วเขาก็ยกมือขึ้นและดึงหัวของซี่ซี่อีกมือหนึ่งดึงทาง W ลินและนำทั้งสองคนออกไปห้องสอน คุณหลงหีงอสู้ยืนขึ้นอย่างโกรธเคืองและต้องการจะหยุดเขา แต่เมื่อเขาจำได้ว่าสิ่งที่หอวู่จางกงทำในแผนกอาวุโส เขาก็ยังไม่มีความกล้าที่จะหยุดเขา ผู้ชายคนนี้เป็นเพียงคนบ้า พวกคุณสองสามคน พวกคุณแต่ละคนจะถูกเตือนและลงโทษครั้งเดียว เป็นการดีที่จะรังแกผู้น้อย หลังจากออกจากห้องสอน WU จางคองก็ปล่อยมือของทาง WU ลิงและเดินไปข้างหน้าเขา เมื่อมองไปที่หลังที่สูงและตรงของเขาทาง WU ลิงก็เร่งฝีเท้าของเขาอย่างรวดเร็วและไล่ตามเขาไป อาจารย์ขอบคุณ หอวู่จางคงพูดอย่างเฉยเมย คุณไม่ได้ทำอะไรผิดไม่มีอะไรต้องขอบคุณไม่มีใครมาทำให้ชั้นเรียนของฉันล่าช้าได้ ซี่ซี่โน้มตัวพร้อมรอยยิ้มที่หายากบนใบหน้าของเขา คุณ WU คุณหล่อมากในตอนนี้ ฉันจะเชื่อฟังคุณแม้ว่าคุณจะฝึกพวกเราให้ตายฉันก็ไม่เคยบ่น จำสิ่งที่คุณพูด หอวู่จางคงพูดเบาๆ ซี่ซี่ ทาง WU ลิงคว้าซี่ซี่ ขอบคุณเช่นกัน ซี่ซี่พูดด้วยความรำคาญ ทำไมคุณถึงฟังดูเคอะเขินคุณไม่จำเป็นต้องขอบคุณฉันฉันแค่ชินกับพวกเขาที่รังแกคนอื่นและรังแกคนตัวเล็กไม่ได้แล้ว ทาง WU ลิงยิ้ม เราเป็นเพื่อนกันแล้ว ซี่ซี่มุยมันง่ายเกินไปสำหรับคุณที่จะหาเพื่อน ฉันไม่ได้ถือว่าคุณเป็นเพื่อน ทางหอวู่หลิงกล่าวว่านั่นไม่สำคัญ ในไม่ช้าซี่ซี่ก็เสียใจกับสิ่งที่เขาพูดกับ WU จางคอง WU จางคองเป็นครูที่รักษาคำพูดของเขาอย่างแน่นอน คลาสสมรรถภาพทางกายที่ตกลงเมื่อวานนี้จะดำเนินการทันทีในวันนี้ การฝึกกายภาพขั้นพื้นฐานการวิ่ง สนามเด็กเล่นข้างแผนกอินเทอร์มีเดียตของดงไห่คอลเลจยาวเป็นวงกลม 800 เมตร 10 รอบนี่คืองานที่ WU จังคองมอบให้พวกเขาในตอนเช้าและบอกว่ายังอุ่นเครื่องอยู่ เมื่อพวกเขาได้ยินเลข 10 รอบแม้ว่านักเรียนจะไม่พูดก็ตาม หัวใจของพวกเขาเต็มไปด้วยความขุ่นเคือง 8 กิโลเมตร อย่างไรก็ตามเมื่อพวกเขาเห็นว่า WU จังคองหยิบโซ่หนา2ชุดออกมาแล้ววางเสื้อผ้าเหล็กหนัก 20 ปอนด์ไว้บนทาง WU ลิงและซี่ซี่พวกเขาไม่กล้าพูดอะไรและพวกเขารู้สึกตื่นเต้นอย่างมาก ชื่นชมยินดี หากเป็นเมื่อวานด้วยอารมณ์ขอบคุณ เขาจะลุกขึ้นต่อต้านอย่างแน่นอน แต่วันนี้เขาไม่มีโอกาสแม้ว่าเขาจะหยิ่งแต่เขาจะทำตามที่เขาพูดอย่างแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้นหลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เขาชื่นชม WU จังคองจริงๆซี่ซี่ภูมิใจในบุคลิกที่เย็นชาและหยิ่งของเขามาโดยตลอด แต่อาจารย์ WU คนนี้ไม่เพียงเย็นชาและหยิ่งไปกว่าเขาเท่านั้น แต่ยังมีความแข็งแกร่งของความเยือกเย็นและหยิ่ง เทพเจ้าชายที่เยือกเย็นและหยิ่งยโส ชื่อเสียงที่คู่ควร ทาง WU ลิงยิ่งพูดไม่ออกเขาตื่นเต้นมากกับการฝึกหนักแบบนี้ ซี่ซี่เป็นปรมาจารย์จิตวิญญาณการต่อสู้ประเภทก้าวร้าว ในตอนแรกแม้ว่าเขาจะสวมชุดเหล็กหนัก 20 ปอนด์เขาก็ยังคงวิ่งเร็วการวิ่งของทาง WU ลิงนั้นไม่เร็วนักแต่เขามั่นคงกว่าและสามารถตามทันกองทัพใหญ่ได้ แต่หลังจากผ่านไป2รอบความเร็วของซี่ซี่ก็เริ่มช้าลงนักเรียนคนอื่นก็เริ่มล้าหลัง ในรอบที่4เขาหายใจไม่ออกปอดของเขาดูเหมือนจะติดไฟและเสื้อผ้าเหล็กบนร่างกายของเขาดูหนักกว่าหลายเท่าตอนนี้เขาไม่แม้แต่จะเสียใจกับสิ่งที่เขาพูดกับอูจางคองอ สบายดีไหม เสียงของทาง WU ลิงมาจากด้านหลังซี่ซี่หันศีรษะและเหลือบมองเขาแม้ว่าทาง WU ลิงก็มีเหงื่อออกไม่ว่าเขาจะมองอย่างไรสถานการณ์ก็ดีกว่าเขามาก ฉันไม่เป็นไร ซี่ซี่กัดฟันและเพิ่มความเร็วของเขา 2-3 จุด คุณกำลังจะโดนผู้ชายคนนี้จับไหม ทั้งหอวู่หลิงหายใจเข้าอย่างสม่ำเสมออาจารย์หอวู่สมควรปล่อยให้พวกเราแบกรับน้ำหนัก มันสมเหตุสมผลแล้วเราต้องการเป็นตัวแทนของชั้นเรียนในการแข่งขันเลื่อนตำแหน่ง ซี่ซี่ไม่ได้พูดอะไรเลยการพูดเป็นภาระสำหรับเขาในตอนนี้ 5 รอบ ซี่ซี่เริ่มที่จะสูญเสียการควบคุมร่างกายของเขา ขาของเขาหนักพอๆกับตะกั่ว อันที่จริงทาง WU ลินสามารถเอาชนะเขาได้มานานแล้วแต่เขาไม่ได้ทำอย่างนั้นตอนนี้เขารู้สึกแตกต่างไปจากซี่ซี่อย่างสิ้นเชิงน้ำหนัก 20 ปอนด์ถูกโหลดไว้กับเขาราวกับว่าเขาไม่ได้ทำหลังจากผ่านไป 5 รอบมันเป็นเพียงความรู้สึกอบอุ่นร่างกาย เขาวางมือไว้ใต้รักแร้ของซี่ซี่อย่างเงียบๆซี่ซี่รู้สึกเพียงว่าร่างกายของเขาเบาลงและฝีเท้าของเขาก็เบาลง ค่อนข้างแปลกใจเขามองไปที่ถังหอวู่หลินถังหอวู่หลินเพียงแค่ยิ้มเร่งฝีเท้าและวิ่งต่อไปกับซี่ซี่ หอวู่จังกงยืนอยู่ตรงกลางสนามเด็กเล่น มองดูนักเรียนระดับ 5 ที่ล้มลงแล้วใบหน้าของเขาสงบแต่เขาก็ขมวดคิ้วเป็นบางครั้ง ทั้งหอวู่หลิงเจ้าแข็งแกร่งมากเจ้าวิ่งไปกับเขาเพิ่ม10 รอบ ซี่ซี่หันไปมองทาง WU ลินแต่เห็นว่าใบหน้าของเขายังคงสงบเขาแค่พึมพำฉันต้องวิ่งอีก10 รอบจึงจะเร็วขึ้นอย่ารอช้าอาหารกลางวันฉันไม่ได้กินตอนเช้าฉันหิว อัญญประกาศคู่ซี่ซี่อดไม่ได้ที่จะพูดว่าคุณยังเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่าคุณไม่รู้สึกเหนื่อยบ้างหรือ ทางหอวู่หลิงยิ้มเล็กน้อยไม่เป็นไร ในขณะนี้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งเดินช้าๆไปทางประตูโรงเรียนในสนามเด็กเล่นของแผนกกลาง มันเป็นเด็กผู้หญิงที่สวมกางเกงสีขาวและเสื้อสีขาวเธอดูอายุพอๆกับนักเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เธอดูไม่สวยเป็นพิเศษเรียกได้ว่าบอบบางเท่านั้นผมสีดำตาสีดำ ตัวเลขนี้ถือว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยในหมู่เพื่อนๆที่มีสัดส่วนดีมากดวงตาคู่โตเป็นประกาย ขณะเดินย่างก้าวของเธอดูเหมือนจะมีจังหวะพิเศษและในขณะเดียวกันก็มีออร่าแปลกๆดวงตาของ WU จางคองหยุดที่เธอผู้หญิงคนนี้ไม่ได้สวมชุดนักเรียนแอละมันเป็นเวลาเรียนแล้ว คุณมาจากชั้นไหน หอวู่จางกงเดินขึ้นดวงตาของหญิงสาวดูเหมือนจะดึงดูดด้วยสิ่งอื่นเมื่อมองไปที่ทาง WU ลินซึ่งกำลังดึงซี่ซี่ให้วิ่งดูเหมือนว่าเธอจะสนใจมากในสองคนที่สวมชุดเหล็ก ฉันมาเพื่อไปโรงเรียนอย่างไรก็ตามพวกเขาบอกว่าหมดเวลาลงทะเบียนแล้วเธอเงยหน้าขึ้นมองที่ WU จางคองแล้วพูดว่า หอวู่จางกงขมวดคิ้วคุณไม่ใช่นักเรียนของดงไห่อะคาเดมี่เหรอ เด็กหญิงพูดว่ายังเลยแต่ฉันหวังว่าจะได้ไปโรงเรียนที่นี่ได้ไหมครู หากเธอเปลี่ยนไปเป็นครูคนอื่นเธออาจถูกโยนทิ้งโดยตรงแต่หอวู่จางคงเป็นครูคนอื่นหรือไม่ ไม่นี่คือ Soul Master Academy หากคุณต้องการไปโรงเรียนคุณต้องพึ่งพาความสามารถของคุณ WU จังคองกล่าวอย่างเย็นชา ฉันสอบได้หญิงสาวยิ้มหอวู่ชังกงกล่าวว่าคุณชื่ออะไรหญิงสาวกล่าวว่าฉันชื่อกูยู WU จังคองพยักหน้าตกลงฉันจะให้โอกาสคุณหลังจากพูดเขาหันไปหาทาง WU ลินและซี่ซี่ที่วิ่งอยู่ซี่ซี่มอบชุดเหล็กของคุณให้ทาง WU ลินมาที่นี่ ด้วยความช่วยเหลือของทาง WU ลินทำให้ซี่ซี่ได้ชะลอตัวลงเล็กน้อยในสองรอบเขาหยุดและถอดเสื้อผ้าเหล็กบนร่างกายของเขาและส่งให้ทาง WU ลินสวมชุดเหล็กมากกว่านี้ได้ไหม ทางหอวู่หลินกล่าวว่าง่ายกว่าพาเจ้าไปเขาหยิบเสื้อผ้าเหล็กมาสวมอย่างสบายๆจากนั้นซี่ซี่ก็เห็นว่าผู้ชายคนนี้เร่งความเร็วอีกครั้ง ความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขาไม่ใช่มนุษย์จริงๆซี่ซี่หอบหายใจแรงๆมาที่ WU จังคองที่ใจกลางสนามเด็กเล่น WU WU จางคองกล่าวว่าความแข็งแกร่งทางกายภาพของคุณแย่เกินไป ซี่ซี่ทวงจิตวิญญาณแห่งการโจมตีที่ว่องไวของเราต้องการพลังระเบิดและความยืดหยุ่นในทันทีและไม่ต้องการความแข็งแกร่งทางกายภาพมากเกินไป หอวู่จางคงพูดอย่างดูถูกผิวเผินวันนี้ฉันจะให้โอกาสคุณเอาชนะเธอและเช้านี้คุณจะไม่ต้องวิ่ง จากนั้นซี่ซี่ก็สังเกตเห็นหญิงสาวที่อยู่ข้างๆ WU จางคองและมองเธอขึ้นและลงหายใจเข้าลึกๆปรับพลังวิญญาณของคุณไม่มีปัญหา หอวู่จางคงกล่าวว่าให้เวลาคุณพักผ่อน20 นาทีและเริ่มในอีก20 นาที ซี่ซี่ไม่สนใจเขานั่งไขว่ห้างทันทีบนพื้นดินและเริ่มนั่งสมาธิและพักผ่อนการวิ่งตอนนี้ใช้ความแข็งแกร่งและพลังวิญญาณไปมากปรมาจารย์จิตวิญญาณการต่อสู้ประเภทว่องไวไม่ได้เปรียบเลยจริงๆในเรื่องนี้